หลังจากที่ผมลงคลิปเทรดนะครับ ผมก็โดนประณามอยู่หลายคลิปเช่นกันนะฮะ ว่าพี่ขาดทุนอะพี่ไม่เทรดไม่ได้กำไรเลยผมงอนแหละผมจะอัดตูดพี่ อะไรอย่างนี้บ้างต่างๆนานา ก็นั่นเลยสิครับ มันขาดทุนนะครับนอนนอนและก็ได้เกิดกิจกรรมอันเล็กแบบแบบทุย และนี่ก็คือเทรดสูตรจากทางบ้านครับผมก็จะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าตัวนี้เทรดตัวไหนตัวนั่นเทรดตัวนี้ตัวนี้เทรดตัวนั้นนะฮะนั่นแหละครับ ผมจะทำการใช้สูตรจากทางบ้านเพื่อทำการเทรดนะครับผม และสูตรแรกของเราก็คือ Titan Clover นะครับ Titan Gem Cosmic อีกาแรก G-Man เวลหนึ่งไม่ buff ได้นะครับผม ผมก็จะลองใช้สูตรนี้ไปเทรด ถ้าเกิดได้ขึ้นมาเนี่ย อย่าลืมนะครับ นอนที่คอมเมนต์คลิปนี้ ก็มารับรางวัลได้ที่อะตืดๆด้านบนนะครับผมบอกไม่ได้เดี๋ยวบิน อย่าลืมแคปหน้า Account YouTube ตัวเอง และแคปหน้าคอมเมนต์ที่มีคำว่าแก้ไขได้ด้วยนะครับ ตึงแน่ๆ ผมจะคอส่งของรางวัลไปให้คุณนะครับ ไม่ได้ส่งของรางวัลอะเออคือเซิร์ฟวีแล้วก็แจกกันเลยตึงโต้งเลยนะครับโคตรตึง และนี่ก็คือ Titan Clover Man Titan Gem ตรงนี้นะฮะเวลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีออฟสไนด้วย และก็ตัวสุดท้าย อีกา Cosmic นะครับ จะเอาออฟสไนไปแล้วกันนะฮะ ก็บอกว่าอีกา Cosmic คืออีกา Cosmic แบบไหนก็ได้ใช่ไหม ไม่ต้อง master ใช่ไหม ก็คือแบบนี้คือได้เลยเหรอ และนี่ก็คือสูตรลับสุ่มจาก F แบบสูตรลับสุ่มเพราะ <laughs> นี่คือสูตรลับนะฮะในการเทรดของ เอฟ ซี นะครับผม เฮ้ย คือหลังมันชอบสามตัวนี้แบบสุดใจเลยเหรอหรือยังไงวะ ก็ไม่รู้อะใครมีสูตรเด็ดนะฮะ ที่จะเข้าร่วมประกวดการเทรดแล้วแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ล่างวิดีโอนี้เลยนะฮะ ถ้าผมเกิดเทรดได้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะแจกของรางวัลไปให้คุณนะครับ เออ ก็อย่าลืมแชทมาด้วยนะ <laughs> ถ้าไม่แชทมาตูไม่รู้ว่าตูจะแจกให้ใครอะครับนอนนอนเออ และใครมายืนเต้นกับตูฟะเนี่ย ให้ตายเถอะ <laughs> คุณเป็นใครครับ What the fuck ที เอช ดอท คอม จังหวะนี้อัปเดตใหม่อีกแล้วครับ กับตัวละครอควาแมน แน่นอนก็มีขายใน bloxth ด้วยเช่นกันครับ หรือคุณจะมองหาตัวละครไปติดบอร์ดแบบตึงๆ เหมือนผมแล้วแล้วก็ <laughs> ก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ ก็ bloxth โคตรเยอะกันเลยครับผม ใครที่ไม่อยากจะซื้อแบบสดๆ ก็มีกิจกรรมมินิเกมให้เล่นหลากหลาย map กันเลยทีเดียวครับ โคตรเยอะเช่นกัน และใน map คู่แข่งอย่าง Skibidi Toilet Tower Defense ก็มีตัวละครต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย น่าจะมาทั้งหมดในเกมแล้วล่ะครับ โคตรเบิ่มนั่นมันดิวแมนดากอนเฮดก็จะมีตัวเติมตัวเอ่ออะไรทุกอย่างของอีเวนต์นะฮะ และจะมีตัวละครสุด rare ที่อีเวนต์ก็ เอาละครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้มันก็ถึงเวลาเริ่มแผนการได้ และนี่ก็คือสามตัวตึงไปเทรดแบบตึงๆ เรามาดูกันครับ ว่าจะได้ลุงจีแมนมาครอบครองหรือไม่ไม่ไม่ <laughs> จะเทรดนานขนาดไหน ไปดูตอนนี้ครับเราก็เข้าเซิร์ฟมาเลยฮะหรือเราจะเดินแบบหาตั้งแต่แรกเลยไหม คือแบบ ไม่ต้องย้ายเซิร์ฟอะไรอ่ะคือหาตั้งแต่แรกหาตอนแรกปุ๊บไม่ได้ปั๊บแล้วก็ย้ายเซิร์ฟปุ๊บแล้วก็ไปเรื่อยๆไงครับเรามาดูกันว่าคลิปวิดีโอนี้จะนานขนาดไหนหรือว่าเราจะไม่ได้เลยไม่ได้ก็ fail ไปนะครับนั่นนั้น <laughs> เรามาดูกันว่าสูตรนี้จะได้ลุงจีแมนหรือไม่เออเราต้องหยอดกี่คนละกันล่ะครับเนี่ยให้ตายเออและตอนนี้ผมก็เลยทำการไล่หาลุงจีแมน เออตรงนี้น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือเซิร์ฟมือใหม่ที่เรากดเข้ามาปุ๊บเราก็อยู่เซิร์ฟนี้เลยแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีลุงจีแมนเท่าไหร่นะ เบอร์น่ะ ลุงจีแมนหายไป ลุงจีแมนน่าจะหายไปหมดแล้วตอนนี้น่าจะต้องย้ายเซิร์ฟได้แหละครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีลุงเลยสักตัวเดียว <laughs> ไม่มีจริงเฮ้ย ลุงจีแมนหายไปไหนเนี่ย ลุงจีแมนศูนย์พันหมดแล้วครับท่านผู้ชม พามพามย้ายเซิร์ฟแล้วกัน นี่ฮะเราจะเรียงเซิร์ฟไปเลยนะครับผมและผมจะทำการวิ่งไล่หยอดไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ลุงจีแมนได้ตอนไหนไม่รู้ที่เรารู้เทรดไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาเลยครับท่านผู้ชมครับเรามาอยู่ในเซิร์ฟที่สองเราจะได้ลุงจีแมนไหมหรือเซิร์ฟนี้ลุงจีแมนจะอยู่นี่เยอะก็มาดูกันได้นะครับลุงจีแมนอยู่นี่เยอะหรือเปล่าลุงจ๋าพี่มาแล้วจ้ายังไม่เจอเลยครับลุงจีแมนหายไปไหนหมดวะเนี่ยให้ตายเหอะตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับก็เสียงฝนเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลุงจีแมนตัวแรกของเรานะครับก็ถือว่าค่อนข้างเออเยอะเลยทีเดียวอะไรวะเนี่ยออฟมาสเตอร์แบบเพียบเลยอ่ะเฮ้ยมันคนดวงดีสองพันยี่สิบไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> นี่มาจากอดีตหรือไงวะ <laughs> ให้ตายเถอะเอาละครับท่านผู้ชมครับมันก็จะถึงเวลาเริ่มแผนการแล้วที่เราจะได้ลุงจีแมน assassin มาครอบครองขอหยอดก่อนแล้วกัน สูตรของน้องคนนี้ก็คือเพนกวินนี่และไททันเจมถ้าคนนี้เป็นหลังเขาจะชอบสามตัวนี้มากๆเลยใช่ไหม เราต้องลองดูแล้วล่ะครับผมเผื่อเราจะฟุกบ้างอะไรอย่างเงี้ย กดไปเลยแล้วกันครับนอนนอน ป้าพอให้เออ ไม่รู้ไอ้เหี้ยคนแรกไม่น่าจะได้มั้งหรือว่าได้หรือวะได้หรือนี่จบคลิปอย่างไวเลยนะเว้ยเอ้ยมาอีกแล้ว assassin อีกเออทำไมมีแต่ลุงจีแมน assassin กันล่ะครับเนี่ยผมก็เลยทำการหยอดไปแบบเบิ่มๆเลย เบิ่มๆคือรือน่ะรู้สึกว่าช่วงนี้จะเงียบกริบโอ้โหลุงจีแมนแบบ เยอะมาก <laughs> อยู่ติดกันเลยอ่ะแบบนี้ใครจะรับรักผมบ้างนะครับผมก็เทรดไปก่อนนะฮะ เฮ้ยไททัน cover มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะสูตรนี้มันได้เหรอ โอ้โหตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับท่านผู้ชม เราก็เลยไล่หาต่อไปเรื่อยๆฮะโอ้ยอะไรวะเนี่ยลุงจีแมนติดกันเยอะมากๆนะครับเซิร์ฟนี้ เฮ้ยให้ตายเหอะผมก็เลยทำการสูตรเดิมเทรดลงไปนะครับผมเผื่อเขาจะรับรักผมบ้างไอ้เหี้ยใส่ผิด ก็นักเก็ตใส่ทำไม ใส่ไปเลยครับตอนนี้เรียงกันแบบนี้เลย อุ้ย assassin อีกแล้วทำไมลุงจีแมนมันเกลียนเซิร์ฟ มันเกลียนเซิร์ฟจริงๆผมก็เลยใส่ลงไปเลยครับลุงจีแมนโอ้โดนปฏิเสธแล้วครับ โดนปฏิเสธหลายคนอยู่ <laughs> และก็เดินหาลุงจีแมนต่อไปครับผมว่าเซิร์ฟนี้มีเยอะอุ้ยนี่ก็ลุงจีแมนอีกแล้วอะ ลุงจีแมนมันเยอะจังเลย อะไรวะเนี่ยลุงจีแมนเฟอร์ <laughs> เยอะจริงๆนี่เย็ดไปเลยฮะเดินไปเดินมาก็เจอแต่ลุงครับช่วงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ก็สองลุงอีกเออสี่ลุงติดกันเลย นี่มันอะไรกันวะเนี่ยมหากาบลุงจีแมนเกลื่อนเซิร์ฟเอาเลยครับท่านผู้ชมครับผมไม่รู้ว่ายังไงผมจะลองหยอดไปให้หมดเลยหุยหุยออฟ master กับ sniper ออฟ master นี่ไม่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมเอาลูกจะจัดถ้าเกิดได้มานี่โคตรฟุกโคตรเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงกันเลยทีเดียวเอาละครับตอนนี้ผมคิดว่ายังไงดี อันนี้ก็ master เออฝั่งนี้ก็ master and sniper เชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหโลกนี้มีแต่ลุงครอบครองกันทั้งนั้นนะฮะทำไมออฟมันตึงอย่างวะเนี่ย ผมถึงกับน้ำแบบทุยผมถึงกับพุ่งเลยทีเดียวนะฮะว่า อะไรวะเนี่ย เอาดิครับท่านผู้ชมลองหยอดไปให้หมดแล้วกันเผื่อเขาจะ ชอบไงเผื่อเขาจะชอบนะฮะก็คือแบบโอ้ผมมีลุงจีแมนโคตรเยอะแต่ผมไม่มี cover ผมก็เลยเออเออกด cover เออเหี้ย cover อยู่ไหน เชี่ยตาตาไปหมดละ <laughs> ไอ้เหี้ยเปิดไปตั้งนานหา cover ไม่เจอ fuck แล้วผมก็ทำการหยอดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าผมจะได้ลุงจีแมนมาครอบครองเฮ้ยจะได้จริงบอกว่าน้องถ้าสูตรน้องได้เนี่ยน้องก็มารับรางวัลได้เลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่รู้เจ๊หรือเสียเวลาหรือเปล่าไม่เสียหรอกเออแต่ก็ได้คลิปไงเออได้คลิปแน่นอนอยู่แล้วไม่น่าเสียแน่นอนนะฮะงานนี้ ใส่ไปเลยโอ้โห เบิ่ม เบิ่มมากๆเดินไปแป๊บๆแต่งเจอลุงอีกแล้วไอ้เชี่ยลุงมันเยอะจริงๆนะฮะตอนนี้เอาละครับผมก็เลยเดินวนไปเรื่อยๆครับแต่เจอลุงเพิ่มไหม มาดูหรือว่าเราจะต้องย้ายเซิร์ฟโอ้โหเจอลุงอีกแล้วแต่นี่ไม่มี buff เลยนะครับอาจจะได้ก็ได้นะมาดู <laughs> ใส่ไปก่อน ไม่มีอะไรก็ใส่ไปก่อนตอนนี้ โหนิ่งเลยว่ะผมว่าไม่ได้ว่ะ <laughs> ยังเงียบอยู่ผมก็เลยเดินไปนะครับแล้วก็เจอลุงอีกแล้ว เจอลุงตรงนี้สองอันติดสงสัยกดไปแล้วหรือเปล่าวะตรงกลางมีลุงไหมไอ้เชี่ยมีแต่ลุงนี่ลุงอีกแล้วเหรอเอาเลยครับตอนนี้ก็ใส่ไปเลยครับเกลื่อนเซิร์ฟจริงครับลุง <laughs> มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย แล้วก็ใส่ไปเลยครับตอนนี้เออ มีแต่ลุงลุงทั้งนั้นนะครับนั่นเนาะผมก็ทำการเทรดและย้ายเซิร์ฟเทรดไปเรื่อยๆนะครับบอกคนเดียวว่าใช้เวลาอันยาวนานมากๆกันเลยทีเดียว <laughs> เราก็เน้นย้ายเซิร์ฟที่คนค่อนข้างเยอะนะฮะเฮ้ยเซิร์ฟนั้นก็ลุงโคตรเยอะแล้วนะเนี่ยเราก็ย้ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเผื่อเราจะฟลุกบ้างอะไรอย่างนี้ไง อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟนี้มีหรือเปล่า เฮ้ยสวัสดีครับลุงรุงนะฮะลุงรุงมีไหมลุงรุงในเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้ก็ค่อนข้างคนเยอะนะครับโอ้เจอแล้ว เจอแล้วเจอลุงอีกแล้วนะฮะใส่ดีครับรออะไร sniper เวลเจ็ดว่ะ แล้วก็ทำการใส่ไปเหมือนเดิมนะครับตัวละครตามสูตรนะฮะตามสูตรของน้องๆถ้าเราใส่ master ไปเราจะมีโอกาสได้มากขึ้นไหม <laughs> ไม่รู้นะฮะตามสูตรนี้ไปก่อนนะครับเอ้ย ตึงๆสูตรน้องนี่มันของจริงเลยว่ะน้องเอาเรื่องผมก็ทำการนะครับเดิน <laughs> เดินแล้วก็ร่อยแลกไปเรื่อยๆเดินแล้วก็แลกเดินแล้วก็แลกตอนนี้เน้นคนเยอะไปก่อนนะครับเน้นคนเยอะๆเซิร์ฟคนเยอะโอ้ย อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีลุงเท่าไหร่นะครับมีลุงไปแล้วหนึ่งผมก็วางไว้แล้วแหละ ขอลุงลุงอ่ะ ลุงลุงไม่ค่อยมีเลยว่ะเซิร์ฟเนี้ย ผมก็เลยทำการไล่หาลุงลุงนะครับ โอ้หมุนมา ไม่เจอยังไม่เจอลุงเฮ้ย เฮ้ย นี่ลุงอีกแล้ว เดี๋ยวเจอลุงอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็เลยใส่ไปสูตรเดิมนะฮะ โอ้โหแต่ออฟไม่ค่อยดีเลยคนนี้ <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้ใส่ไปก่อน อันแล้วก็อันนี้ไปครับนี่สามสูตรจากทางบ้านตึงๆถ้าใครมีสูตรเด็ดนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ แล้วก็สูตรไหนเข้าประกวดแล้วเทรดได้จริงเนี่ยรับรองมารับรางวัลกันด้วยนะครับ เอ้ยเอาเรื่อง <laughs> ต้องแคปหน้าแก้ไขในคอมเมนต์นั้นได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเออเขาเรียกว่าเจ้าของมารับนะโอ้ยังไม่เช็คอะไรเทรดพี่เลยครับพี่ นานเหลือเกินน่ะ พี่เมื่อกี้จะเทรดอะไรครับพี่ รู้เขารับในไปแล้ววะผมเทรดโคตรนานแล้วนะจริง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเทรดไปกี่นาทีนะครับเอาจริงนะผมพยายามตัดที่ช็อตที่ผมเจอลุงให้มากที่สุดนะฮะช็อตที่ผมไม่เจอลุงนี่คือแทบจะแทบจะไม่ใส่ในวิดีโอนี้เลยอ่ะไม่งั้นคลิปวิดีโอนี้ ยาวถึงแปดสิบชั่วโมงแน่นอนนะครับเพราะว่า เทรดนี้มันนานมากจริงๆนะครับท่านผู้ชม คือโคตรนานนะจริงนะ ผมเนี่ยยืนแบบผมจะทำการย้ายเซิร์ฟแล้วก็เดินหาลุงไปเรื่อยๆนะครับบอกคำเดียวว่าคลิปนี้นานแน่ๆเมื่อไหร่มันจะปฏิเสธ ปฏิเสธสักที หรือว่ามันไม่ปฏิเสธหรือว่ามันยังไม่อ่านหรือมันยังไม่ดูวะ ปฏิเสธเทรดสักทีดิครับผมจะได้ไปต่อปะโถตอนนี้เทรดไปสองคนยังไม่ปฏิเสธเลยให้ตาย หรือว่ามันมันกำลังดูอยู่วะหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับตอนนี้ผมยืนมึนอยู่ เฮ้ย เอ้า เอ้า วัด ดูดดูดรับลักเหรอหรือว่าอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม ผมก็มึนๆงงๆอยู่แต่ว่าผมโดนรับลักเหรอ รับลักลักลักหลับใช่ไหม อะไรวะเนี่ยและตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ตัวครับเดินหาลุงจิแมนต่อไอ้ควายยังไม่รู้ตัวอีกวะเนี่ย ผมมาดูคลิปตัวเองทีหลังแล้วยังขัดใจ ใครเอ้ย เฮ้ยมีคนเทรดมาแล้วมีคนแบบรับไปแล้วตัวข้างล่างหายไปแล้วแม่งไม่ดูเลย ดูครับผมก็เลยทำการที่จะไปเทรดต่อไอคนนี้มันมันรับรักผมหรือยังวะ ผมก็ไปแย่ต่อครับ แต่ก็มาช็อกทีหลังว่าอ้าวตัวที่กูไปแลกไม่มีและนี่มาจากไหนวะ <laughs> อ้าวเฮ้ย โคตรพีคอยู่ได้ตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะครับให้ตายเถอะนะฮะอะไรวะเนี่ย <laughs> เออปรับอารมณ์ไม่ทันน่ะให้ตายเถอะเชี่ยจีทอยเลต แต่ออฟกี้ไปหน่อยก็นั่นเลยครับเขาบอกว่าตอนแรกนี่คือเวลหนึ่งไม่มีออฟเลยนะอ้าวแล้วใครตัวแตกข้างตัววะเนี่ย ไม่ตายเถอะครับท่านผู้ชม แม่งโคตรตึงเอาจริงนะฮะสูตรนี้มันได้ว่ะทุกคนก็ลองไปใช้ดูนะครับ แม่งตึงเปี้ยเดี๋ยวผมเปิดเวลาให้ดูนะว่าผมเทรดไปกี่นาทีนะครับ นี่ครับนี่คือเวลาเทรดนะครับผมโอ้โหเกือบสองชั่วโมงครับท่านผู้ชมถ้าไม่ตัดนี่โคตรยาวเลยจริงนะ สนับสนุนโดยร้านจินเกช็อปร้านของกับผมเองนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร้านที่สุ่มตัวละคร Toilet Tower Defense และ Skibidi Toilet Tower Defense ที่เป็นกองใหม่ล่าสัตว์กันเลยทีเดียวอ้าวหมดไปแล้วเหรอเนี่ยแม่งก็ตึงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเติมก่อน <laughs> เฮ้ยบอกคำเดียวว่ามีตัวละครตึงๆที่คัดมาเป็นพิเศษที่อยู่ในนี้แน่นอนแทบจะไม่มีตัวละครกิกกี้เลยก็ว่าได้นะครับก็มีตัวละครอีเวนต์ตัวละคร cosmic godly และ mythic แบบพิเศษวิธีรับของรางวัลก็เข้าที่ติดต่อรับของตรงนี้เลยครับแล้วก็แชทส่วนตัวทิ้งไว้เลยหรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม